สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกกลุ่ม วี ไอ พี ทุกท่านทุกกลุ่มนะ สวัสดียามเช้าเช้าวันศุกร์ที่ สิบ ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับการวางแผนการเทรดทองคำนะคะ สำหรับกราฟทอง time frame day เช้าวันนี้แท่ง day นั้นจบเป็นแดงค่ะเทรดเดอร์ แดงถอดไส้บนล่างนะคะ ให้ความหมายว่ามีทั้งแรง sell และก็แรง buy นะคะ เนื่องจากกราฟทองค่ะแท่งวันพฤหัส เอ่อ ขอไปแท่งเมื่อวานนะ เป็นแท่งเขียวที่มีลักษณะของแท่งที่มีปริมาณแรง sell เมื่อวานก็แพรมาเลือกเทรดหน้า buy แล้วก็นะคะ ไปเก็บแล้วก็พักในส่วนของตลาดอเมริกา ปรากฏว่าในส่วนของตลาดอเมริกาไม่ได้ซื้อค่ะ กลับเป็นว่าเทขายมาจากราคา สี่ศูนย์ห้าเก้า โดยประมาณ แล้วก็ลงมาที่ประมาณ สามสิบเก้า นะคะ เกือบจะ ห้าสิบ มาเกือบเป็นแบบว่าหมื่นจุดกันเลยทีเดียวในส่วนของการเทขายนะคะ แต่ว่าตลาดก็ยังซื้อกลับค่ะ เพราะมันเจอแนวรับในส่วนของ Time Frame เอช หนึ่ง เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในค่ะ ในส่วนของ Time Frame เอช สี่ จะเห็นได้ว่ากราฟเป็นลักษณะคล้ายตัว M นะคะ ต้องบอกแบบนี้เป็นลักษณะของการคล้ายตัว M มากในส่วนของ เอช สี่ นะคะ และตรงนี้เป็นในส่วนของแนวต้าน เอช สี่ นะคะ ราคาประมาณสัก สี่พัน เนี่ย เป็นแนวต้าน เอช สี่ ไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ในส่วนของ เอช หนึ่ง ค่ะ เมื่อวานจะเห็นได้ว่า เอช หนึ่ง นี้เป็นตัว M นะคะ โค้ชแพมแจ้ง วี ไอ พี ไปว่า เอช หนึ่ง เนี่ยเป็นรูปแบบของกราฟถ้าไม่สามารถสร้าง High ได้ อาจจะทำให้กราฟกดราคาลงได้และแล้วก็เป็นเช่นนั้นค่ะ แล้วก็แพมเช็ค pattern แล้ว อืม อันนี้มีแรง sell ชัดๆเลยนะคะ ปรากฏว่าตอน เอ่อ นะคะ ห้าทุ่มค่ะ สาม time frame ตรงนี้กดลงอย่างสวยงามแล้วมาชน area แนวรับล่างเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ เอ่อ นะคะ ปรากฏว่ากราฟค่ะ มาถึง area นี้ ซึ่ง area นี้ค่ะเป็นแนวรับนะคะ ทำให้ตลาดมีการซื้อกลับ และตรงนี้เป็นลักษณะ pattern นะคะ ในรูปแบบคัมภีร์ รูปแบบแท่งเทียนเงินล้าน แล้วก็คัมภีร์เทรดเดอร์เงินล้าน มันจะมีรูปแบบหนึ่งที่เป็นลักษณะของกราฟที่เป็นตัว M นะคะ กราฟที่เป็นตัว M คือกราฟที่เป็นตัว M เป็นนะคะ รูปแบบของแท่งเทียนที่มีแรง sell นะ เวลากราฟเป็นรูปแบบอะค่ะ บวกกับ day นั้นมีแรง sell แล้วตรงนี้จะกลายเป็นแนวต้านปั๊บเลยนะคะ ตรงนี้จะกลายเป็นแนวต้านปั๊บ แต่ต้องดูนะคะว่าตลาดจะเห็นด้วยว่าจะเป็นการกลับตัวขาลงหรือไม่ เพราะว่าตลาดยังต้องบอกว่ายังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะคะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าผ่านจุดนี้ไปได้จะกลายเป็นขึ้นค่ะ อันนี้จะกลายเป็นขึ้น day จะออกเขียวค่ะนะคะ แต่ว่าถ้าผ่านไม่ได้ปุ๊บ อันเนี้ย day จะออกแดงนะคะ ฝั่งข้างล่างเนี่ยจะทำให้ day นั้นออกแดง อ่า แต่ว่าวันนี้วันศุกร์ด้วยนะคะ ก็ต้องดูว่าตลาดเห็นด้วยหรือไม่ยังไงเนาะ อันนี้เป็น pattern เอ่อ เทรดเดอร์ที่มีหนังสือเล่มสีม่วง คัมภีร์รูปแบบแท่งเทียนเงินล้านนะคะ สามารถเปิดดูได้เลย และเมื่อวานณตรงจุดเนี้ยค่ะ ทำให้กราฟนั้นทะลุลง เพราะว่าข้างบนมีแรงขา sell เป็น pattern การกลับตัวลงนั่นเอง อ่ะ เมื่อเรารู้แบบนี้แล้วคือเราก็ต้องมาวางแผนว่า อ๋อ กราฟธรรมชาติของกราฟเจอแนวรับจะเด้งกลับขึ้นมาเจอแนวต้าน และแนวต้านคืออยู่จุดนี้ ถ้ากราฟไม่ผ่านจุดนี้ปุ๊บ กราฟจะกดราคาลง แต่ถ้าสมมติว่าตลาดเห็นด้วยกับยังเทรนขาขึ้นอยู่ ตลาดก็จะกลับขึ้นไปด้านบน การกลับขึ้นไปด้านบนนั้นจะเป็นถ้าสมมติว่ามาตรงถึงตรงนี้จะมีแรง sell จริง แต่ว่าถ้าตลาดเห็นด้วยกับฝั่งขาขึ้นตลาดจะขึ้นต่อแบบนี้ ดังนั้นเทรนค่อนข้างแข็งแรงนะคะ ดังนั้นเวลากราฟไปเจอราคาแนวต้านตรงนี้ต้องดูดีๆก่อนว่า มีแรง sell ไหม ถ้ามีแรง sell โอเค นั่นคือตลาดมีแรง sell ก็จะกดมาที่แนวรับอีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าสมมติว่าไม่ใช่ปุ๊บก็จะโดนซื้อกลับนะคะ ดังนั้นก็ดู pattern บวกเทคนิคดีๆแล้วกันนะคะ โอเคนะคะ นี่คือแผนการเทรดกราฟทองในเช้าวันนี้นะคะ ซึ่งโค้ชแพมก็จะมีอัปเดตให้กับ วี ไอ พี อยู่แล้วในระหว่างวัน แล้วก็รวมทั้งมีการบอกแก้ไขหน้างานสำหรับท่านที่เรียนเทรดกับโค้ชนะคะ ได้เรียนทั้งเทคนิค การแก้ไขหน้างาน การออกไม้ การออกหลอด การบริหารทุน การเอาตัวรอดและที่สำคัญการทำเงินได้แบบยั่งยืนในตลาดนี้นะคะ ดังนั้นการเป็นเทรดเดอร์ค่ะแนะนำว่า ทุกคนที่อยากมีวิชาหาเงินติดตัวนะคะ กรุณาเรียนกราฟค่ะ เรียนกราฟ เรียนแท่งเทียน เมื่อท่านเข้าใจแล้วท่านจะสามารถทำเงินได้เองแบบความเข้าใจของเทรดเดอร์ได้เลย ดังนั้นเวลาท่านเห็นกราฟท่านจะรู้ได้เลยว่าไอเนี้ยขึ้นไอเนี้ยลงไอนี้ buy ไอนี้ sell ดังนั้นจงเป็นเทรดเดอร์ที่เรียนรู้และเข้าใจได้ด้วยตัวเอง ท่านจะสามารถหาเงินในตลาดนี้มากมายมหาศาล แต่ทั้งหมดอยู่ที่ความสามารถของเทรดเดอร์รวมทั้งกับการมีวินัยค่ะ เพราะหลายคนในตลาดนี้คือรู้กราฟแต่ไม่มีวินัยทำให้ไม่สามารถรักษาเงินได้ ไม่ว่าท่านจะอยู่จุดไหนของการเป็นเทรดเดอร์นะคะโค้ชแพมเชื่อเสมอว่ามนุษย์ทุกคนพัฒนาได้ มนุษย์ทุกคนเรียนรู้ได้ และมนุษย์ทุกคนสามารถทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จได้มากกว่าเดิม เพราะทุกวันที่เราเป็นเทรดเดอร์ค่ะ เราจะได้เรียนรู้ว่าอ๋อกราฟมันขึ้นอ๋อกราฟมันลง และเมื่อเรารู้ว่ากราฟมันขึ้นกราฟมันลงแล้วอ่ะสำคัญต่อมาคือเราต้องมาจัดการตัวเองค่ะเทรดเดอร์ จัดการพฤติกรรม วินัยการเทรด การรักษาพอร์ต การแก้ไข การถือกำไรนะคะ และที่สำคัญค่ะ การรอคอยจังหวะที่ใช่นะคะ แล้วค่อยเข้าไปทำกำไรนั่นเองค่ะ ทั้งหมดนี้เทรดเดอร์มืออาชีพทุกคนต้องพัฒนาตัวเอง ดังนั้นสำหรับนะคะเพื่อนๆน้องๆที่กำลังเข้าวงการเทรดก็แพมว่าทุกคนต้องเจอเหตุการณ์ต่างๆที่โค้ชแพมเล่ามา ก็ขอเป็นกำลังใจทุกคนนะให้สามารถเอาชนะ นะคะการอ่านกราฟให้มีความรู้ความเข้าใจสองเอาชนะตัวเองให้ได้สำคัญการเรียนรู้การเทรดนอกจากรู้ทั้งหมด แต่คุณก็ต้องจัดการตัวเอง คุณจึงจะสามารถหาเงินในตลาดนี้ได้อย่างมากมาย และถ้าสมมุติว่าใครยังไม่มีข้อใดข้อหนึ่งก็ต้องเรียนรู้และพัฒนาต่อไป เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ เชื่อว่าทุกคนบนโลกนี้พัฒนาได้ทำได้เหมือนกัน แต่ทั้งหมดอยู่ที่ว่าคุณจริงจังมากพอไหม คุณต้องการมันมากพอไหม คุณอยากสำเร็จจริงหรือไม่ อันนี้ถามตัวเองแล้วคุณจะได้คำตอบ ไม่มีใครตอบเราได้นอกจากตัวเราเท่านั้น ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในอาชีพเทรดเดอร์นะคะ คลิปนี้เดี๋ยวส่งเข้าไปนี่คือแผนการเทรดกราฟทองในเช้าวันนี้ เนื่องจาก day นั้นมีปริมาณแรง sell แต่ว่าเทรนยังเป็นขาขึ้นอยู่ เราอาจจะต้องดูกราฟก่อนนะคะ เพื่อให้กราฟชัดเจนแล้วค่อยเข้า สวัสดีค่ะ